สวัสดีค่ะ ชนมีขั้นตอนนะคะ การเตรียมจักรปักนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองฝึกปักนะคะ หรือว่ามือใหม่นะคะที่มองจักรปักอยู่นะคะ แล้วก็สงสัยเนาะว่าขั้นตอนนะคะของการทำงานของจักรปักเนี่ยมีขั้นตอนยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ค่ะชนก็จะมาคลายความสงสัยค่ะว่าการทำงานของจักรปักเนี่ยยุ่งยากไหมหรือว่าซับซ้อนไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนของการทำงานของจักรปักเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่นะคะนำสายไฟนะคะ เสียบเข้าไปที่ตัวจักรแบบนี้ค่ะ ดันเข้าไปให้แน่น ๆนะคะ แค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำแท่นปักค่ะใส่เข้าไปในตัวจักรค่ะ ใส่ไม่ยากเลยค่ะ ดูนะคะ สวมเข้าไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็เปิดตัวจักรขึ้นมาได้เลยค่ะ หน้าจอก็จะ set up นะคะ ขึ้นเป็นหน้าจอให้เราไปลดฟันจักรกันก่อนเลยค่ะ กดปุ่มลดฟันจักรลงแบบนี้ค่ะ กดปุ่มเครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งค่ะ กดปุ่มกากบาทออกได้เลยค่ะ เราก็จะได้มาตรงหน้าจอที่เป็นส่วนของจักรปักเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปร้อยด้ายกอกระสวยสำหรับด้ายล่างกันต่อเลยค่ะ กอกระสวยเสร็จแล้วนะคะ ก็นำตัวกระสวยไปใส่ที่กระโหลกจักรต่อเลยค่ะนำตัวไส้กระสวยใส่เข้าไปในกระโหลกจักรได้เลยค่ะ แล้วก็จูงหางด้ายเข้ากระโหลกจักรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำกระโหลกจักรใส่เข้าไปในตัวเครื่องได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำหางด้ายมาตัดทิ้งตรงบริเวณใบมีดตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ปิดฝา แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกลายปักกันเลยค่ะ เราจะเลือกลายปักตกแต่งในหมวดผีเสื้อกันนะคะ เราจะเลือกลายดอกไม้นะคะ ลายที่สิบแปดกันค่ะ ลายนี้นะคะ ใส่เข็มสำหรับปักเข้าไปค่ะ ต่อไปนะคะก็ตามด้วยตีนผีปักค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวแผ่นเพลทสำหรับปักโดยเฉพาะค่ะ ใส่แผ่นเพลทเรียบร้อยนะคะ เข็มเรียบร้อยแล้ว ตีนผีเรียบร้อยแล้วก็มาบอกหน้าจอจักรนิดนึงค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เราใส่ตีนผีเบอร์ยี่สิบหกกันเข้าไปแล้วก็เลือกเบอร์ยี่สิบหกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แผ่นเพลทที่เราเลือกใส่เมื่อกี้ก็คือศูนย์มิลนะคะ เราก็บอกจักรเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูขนาดของสะดึงที่เราจะใช้งานกันนะคะ ดูตรงนี้นะคะ สะดึงจักรนะคะก็จะแนะนำให้เราใช้สะดึงขนาดนะคะหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยสามสิบมิลค่ะ ก็คือขนาดของมีเดียมนะคะ เราก็เห็นขนาดของสะดึงที่เราจะใช้แล้ว เราก็ไปหยิบขนาดของสะดึงตัวนั้นมาได้เลยค่ะ เราจะมาใส่ตัวชิ้นงานลงในสะดึงกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ หาจุดตำแหน่งที่เราต้องการปักกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเราได้จุดตำแหน่งที่เราต้องการปักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำตัวสะดึงออกมาเลยค่ะ ขันน็อตสะดึงให้รวมนิดนึงค่ะ แล้วก็ดันตัวสะดึงนะคะ ชิ้นบนออกมาค่ะ นำตัวสะดึงชิ้นบนวางลงบนตัวชิ้นงานของเราค่ะ โดยจะมีแผ่นตารางนะคะ วางลงบนสะดึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำตารางนะคะ ตรงจุดกึ่งกลางวางให้ตรงกับรอย mark ที่เรา mark ไว้ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำสะดึงตัวชิ้นล่างค่ะ เข้ามานะคะ ยกตัวชิ้นงานขึ้นมาแล้ววางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆจับผ้านะคะ ดึงให้ตึง เสร็จแล้วก็ดึงตัวแผ่นตารางออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็ขันน็อตคืน ให้ตึงมือเรานิดนึงนะคะ พอเริ่มตึงมือก็ ขึงสะดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาถึงขั้นตอนนะคะ ที่จะนำตัวสะดึงใส่เข้าไปที่ตัวจักรแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำกระดาษวิลาเน่สอดเข้าไปใต้สะดึงค่ะ กดปุ่มรูปเข็มหนึ่งครั้งค่ะ ร้อยด้ายไหมปักเข้าไปได้เลยค่ะ เราจะเริ่มปักกันแล้วนะคะ กดปุ่มตัวสีเขียวตัวนี้หนึ่งครั้งเลยค่ะ จักรก็จะหยุดให้เราตัดหางด้ายทิ้งก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่มีหางด้ายเนี่ยก็สามารถกดเครื่องหมายถูก แล้วก็กดปุ่มนะคะ ให้จักรทำงานต่อได้เลยค่ะ จักรก็จะปักนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จลายนี้เลยค่ะ ขั้นตอนเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย เราแค่นั่งรอแบบสวยๆนะคะ รอจนกว่าจักรเขาจะปักแล้วก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ จักรปักเห็นไหมคะว่าปักแป๊บเดียวเองลายนี้แค่สามนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำตัวสะดึงนะคะออกมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ลายปักของเราที่เราปักกันเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำตัววิลาเน่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัดออกเป็นบางส่วนค่ะ ตัดออกโดยรอบของตัวลายปักของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้านะคะ เราก็นำตัวชิ้นงานออกมาได้เลยค่ะ โดยการขันน็อตนะคะออกค่ะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ตัวสะดึงชิ้นบนออกมาก่อนค่ะ แล้วก็นำตัวชิ้นงานออกมานะคะ ลายปักที่เราปักกันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายและก็เร็วมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นขั้นตอนการเตรียมจักรปักที่ชนได้สอนกันแล้วเห็นไหมคะว่ามือใหม่อะค่ะ ที่จะลองฝึกปักนะคะ เห็นขั้นตอนแล้วเนี่ยบอกเลยค่ะว่าไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยค่ะ หรือว่าขั้นใดที่มองหาจักรปักอยู่นะคะ ก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไหมคะ เพราะว่าจะบอกเลยค่ะว่าขั้นตอนที่ชนได้สอนไปอะค่ะ ก็เห็นเนาะว่าการใช้งานของจักรปักเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสนใจนะคะของจักรปักรุ่นไหนก็ตามนะคะ หรือว่าเห็นคลิปนะคะที่ชนได้สอนไปเนี่ยก็ยังมีคลิปอื่นๆนะคะ วีดีโออื่นๆนะคะ ให้ได้ติดตามนะคะ อย่าลืมว่าเข้าไปนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Bernina ของเรา แล้วก็ติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ ได้ที่ทาง Facebook BERNINA Thailand นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ไลน์ แอดนะคะ BERNINA Thailand ได้เหมือนกันค่ะ